หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่าปะทะเทพหมากสยบทัพ นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักหกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็อยู่ในหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับคุณที่มีนามว่า user 184901 เทพหมากสยบทัพโอ้โหนะครับเรตติ้งนะครับเกือบ 1,900 นะครับ 1,857 คะแนนนะครับเปิดด้วยม้าเทียมเรียงพลนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ไปด้วยม้าซ้ายครับนะครับเป็นหมากสีแดงนะครับคู่ต่อสู้ปูสามเบี้ยแบบนี้เอากินตัดเข้าไปก่อนครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เสียฟรี1ตัวนะครับ เอาเรือมากดดันเพื่อจะกินก็เบี้ยริมไปครับ ตีเบี้ยคู่ขึ้นมานะครับก็ หมอนยันหลักไว้ก่อนครับ คู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมานะครับ นี่เราก็ไหลโคนขึ้นไป ปูสามเบี้ยมาเลย ต้องการจะระเบิดตรงกลางของเราแน่นอนนะครับ เอาขุนขึ้นฝั่งไหนดีครับ ขึ้นฝั่งซ้ายจะดีไหมเนี่ย น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ ขยายม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนขึ้นมาครับก็ ฝังริมนะฝังริมก็แทงสวน ไปครับ แทงสวนเรามีบ่อนะครับ กินตัดเข้าไปก่อนเลย คู่ต่อสู้ได้เบี้ยปูสามสวยงามครับทำลายหงจุ้ยครับ แทงเบี้ยที่ตำแหน่ง จอจานขึ้นไปครับเพื่อตัดกินตัวกลางนะครับ เพื่อให้ เบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยแหว่งแล้วสีแดงจะได้แท่นนะครับสองแท่นนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นะครับ โอ้โหสวนครับ สวนกินครับ ฝังสูงเลย เป็นต่อเบี้ยสองตัวก็จริงแต่ว่า ทางตันแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็จำเป็นต้องโยนม้าครับนะฮะให้ขายม้านะครับขายม้าให้คู่ต่อสู้กินเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเอาทางเบี้ยทางขวากินก็ได้ทางขวาไหลขึ้นไปแต่ว่าเบี้ยเขาจะเงื้อหงาย โคนขวามือเรายังไม่ได้ใช้งานครับก็เอาเบี้ยซ้ายมือกินแล้วกันนะครับ จริงๆน่าจะเอาตัวขวาแต่ว่าสองจิตสองใจนะครับ ก็ว่ากันไปครับเกมนี้ เบี้ยเราเป็นขั้นบันไดหมดเลยนะครับ คู่ต่อสู้ไหลได้นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ ยอมเสียเบี้ยนะครับ เพื่อซื้อทางนะครับ คือเอาทางหมากเล่นทางหมากนะครับ โอเค เก็บขุนผูกโคนครับม้าจะมากินโคนเราแล้วนะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนขึ้นวังในโยนม้าเข้าไปอีกนะครับ ไม่มีทางขึ้นก็พยายามที่จะโยนนะครับ จับไว้ก่อนนะครับ กินไม่กินค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรครับเรตติ้ง 1,857 คะแนนเกือบ 1,900 นี่ก็ถือว่า เรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับในแอปนี้นะครับ จังหวะนี้เอาเรือไปกันนะครับ กันม้าโดดมาก่อกวนเรานะครับ ไม่ให้ขยับครับนะครับ ขึ้นมายืนได้แต่ไม่ให้ขยับ ถอยกลับไปแล้วจะเอาโคนขึ้นมาแทนใช่ไหม เอาโคนหรือเอาเม็ด นะครับก็ อ๋อเอาเม็ดขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะเอามาไปกันเบี้ยชะเง้อหงายเราแล้วนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ ขยับคุณครับแต่งตัวนิดนึงครับ โดนแทงเรือหรือเปล่า แทงเรือมาก็ขยับลงมาหนึ่งตาเดินนะครับ ป้องกันครับถ้าเม็ดต่อกันแล้วนะครับก็ อย่างน้อยเราก็คุมครองไว้นะครับครองสองนะครับ ก็ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ เชิงการเล่นของคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับ ก็ ของท่านเทพหมากสยบทัพนะครับ ก็เป็นการ สร้างทางนะครับ เปิดหน้าเบี้ยแปลกๆครับ แต่ว่าทางดีนะครับ มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรจะไหลมายังไง ครับอย่างน้อยเราก็มีเบี้ยชะเง้อหงายอยู่ นะครับอย่างน้อยก็ทำให้ คู่ต่อสู้ภาวะพะวงได้พอสมควรนะครับ ทำท่าจะซ้อนเรือแล้วครับในตำแหน่งนี้นะครับ เอาไงดีเนี่ยซ้อนเรือไม่ได้ครับซ้อนเรือเรากินเบี้ยริมนะครับ เอาเรือมากดคุณไว้นี่กดไว้เฉยนะครับ หมุนม้าหมุนมากันเพื่อจะเอาโคนขึ้นมาโอ้โหร้ายกาจนะครับ จังหวะนี้ก็ตัดสินใจกินเลยครับ นะครับหมาสับเบี้ยครับเพื่อเปิดช่องทางการเล่นไม่งั้นจะโดนคู่ต่อสู้ค่อยๆโถมตัวเข้ามานะครับขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี้ไม่ดีนะครับ จังหวะนี้ถ้าเอาโคนขึ้นไปก็กินแลกเม็ดไล่ เอาเม็ดขึ้นไปแทนแล้วกันครับ ถ้ากินมาเม็ดกินเขาเม็ดมาต่อเราเสริมโคนนะครับ ว่ากันไปครับในตำแหน่งนี้ต้องเหนียวไว้ก่อนครับ เอาเรือมากดพร้อมที่จะกินเรานะจังหวะนี้ก็ไปครับนะครับไล่ม้าไปก่อนครับไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับ ม้ามานี่ มีตาไหนไหม ยังไม่มีนะครับ ก็เอาคนขึ้นไปไล่ครับนะครับคนขึ้นไปไล่กินม้าแล้วกัน ก็ต้องระวังให้ดีครับว่าถ้าคู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนหน้าขุนเราเนี่ย ถ้าไม่มีตัวไหนผูกได้นี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันครับจังหวะนี้นะครับ ขุนหนีไปแล้ว กินไหม หงายมาเขากินโคนกิน โคนตัดโคนไปก่อน โคนตัดโคนไปครับ คู่ต่อสู้ต้องถอยเม็ดไปกินนะครับเราก็หงายครับ นะครับเอาโคนตัดไปก่อนเพื่อเปิดช่องให้เรือเราได้ส่องไปหาเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะกดก็ได้ เรือเราขาดอยู่ กดแล้ว เอาเรือมากดคุณเหมือนกันต่างคนต่างกดถ้าไม่ว่ากันนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็มีจังหวะซ้อนเรือกินม้า 2-1 เหรอ ไม่ได้เขาเอาม้ากินเบี้ย ถ้าคนไหลขึ้นไปเขากิน เอาเรือกินเขาม้ากิน 2-1 เหรอ ขยับขุนก่อนแล้วกันครับ อยู่ตากดทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับ ผูกเรือไว้ในตัวนะครับ คู่ต่อสู้จะซ้อนเรือหรือเปล่า เอาม้ากินครับ ม้ากินก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ ถ้าหนีม้าเราจะเอาโคนไปรุกนะครับเขาเอาม้าตัดได้นี่ เอาแล้วนะครับกินเข้าไปครับ เกมนี้นะครับตอนนี้ไก่เก้าเวลาสูสีกันนะครับ ไก่เก้าฟ้าจะมีเวลาเหลือมากกว่าประมาณ30วินะครับ เอาเรือไปจับกินม้านะกันครับ นะครับถ้าม้าถอยไปก็คือแลกเรือกันไป1ตัวนะครับ แลกเรือแล้วก็เราก็ไปเก็บกินเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ก็เก็บเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับ เราก็จะเหลือเบี้ยนะครับสรุปหมากกันนิดหนึ่งนะครับเราก็จะเหลือเบี้ย3กับเม็ด1นะครับ คู่ต่อสู้ก็จะมีม้ากับเบี้ยเรือนะครับ โอเคกินครับแบบนี้ครับ ก็ช้าไม่ได้แล้วครับแข่งกับเวลานะครับเวลาจะหมดกันด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็กินเข้าไปครับนะครับเบี้ยริมครับ อย่าค้างสิ แบบนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงครับนะครับบางทีเน็ตเราไม่ดีมันก็ทำให้ค้างได้ครับจับกินเบี้ยครับ นะครับก็วัดกันไปคนละแผลครับคู่ต่อสู้มาจับกินผูกหงายเบี้ยกินกินแล้วก็กินเหมือนกันครับ วัดกันไปนะครับโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเหมือนกันนะครับ เราก็สรุปตัวหมากกันนะครับถ้าแลกกันไปแล้วนะครับเบี้ยแลกเบี้ยเราจะเหลือ3เบี้ยนะครับ ถ้ามาแลกเม็ดเข้าไปแล้วก็จะเหลือ2เบี้ยก็2บังนะครับก็ไล่ได้นะครับ จังหวะนี้ขยับเรือครับ เอามากั้นหงายก่อนครับ มารวมพวกกันก่อนครับมาเรื่อยๆครับ ครับทำเวลาครับ นะเวลาเหลือน้อยกันแล้วทั้งคู่นะครับ เอาเรือมาต่อไม่เอาด้วยนะครับไม่เอาครับอ้าวเวลาของคู่ต่อสู้หมดก่อนครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าและพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ